ชาวบ้านฟ้าหยาดกำลังตกแต่งเพิ่มความสวยงามให้กับมาลัยข้าวตอกที่ร้อยเรียงจากเม็ดข้าวตอกสีขาวได้จากการนำข้าวเปลือกข้าวเหนียวมาคั่วในหม้อดินแล้วใช้ก้านกล้วยคนไปมาเพื่อให้เม็ดข้าวแตกเป็นดอกจากนั้นนำไปฝัดหรือร่อนในกระด้งเพื่อให้กากข้าวปลิวออกเหลือเพียงเม็ดข้าวตอกแล้วจึงนำมาร้อยด้วยเข็มสอยเท่านั้นเพราะหากใช้เข็มร้อยมาลัยจะทำให้ข้าวตอกแตกเสียหายซึ่งการร้อยถ้าหากให้ด้านที่มีสีเหลืองขึ้นด้านบนจะได้มาลัยสีขาวอมเหลืองแต่ถ้าร้อยให้ด้านที่มีสีเหลืองนั้นคว่ำลงจะได้มาลัยเป็นสีขาวโพลนเมื่อตกแต่งแล้วจะทำให้ความสวยงามโดดเด่นยิ่งขึ้นมาลัยข้าวตอกที่สวยงามตาการตาเหล่านี้เกิดจากความเชื่อความศรัทธาทางพระพุทธศาสนา การร้อยมาลัยข้าวตอกถวายเป็นพุทธบูชาสื่อความหมายแทนดอกมณฑารพซึ่งเป็นดอกไม้แห่งสวนสวรรค์ที่จะบานเฉพาะในวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าโดยนิยมร้อยมาลัยอยู่2ประเภทคือมาลัยสายฝนและมาลัยผูกข้อแม้ในปัจจุบันคนรุ่นใหม่จะมีการตกแต่งเพิ่มความแปลกใหม่เพื่อให้เกิดความสวยงามยิ่งขึ้นแต่ป่านมาลัยข้าวตอกก็ยังคงอนุรักษ์และสืบทอดลวดลายดั้งเดิมไว้ให้คงอยู่ต่อไป
ประเพณีนี้จะเกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนา จะมีดอกไม้ชนิดหนึ่งคือดอกมณฑารพซึ่งเป็นดอกไม้จากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จะร่วงหล่นมายังโลกมนุษย์ในเหตุการณ์สำคัญทางพุทธศาสนา ซึ่งครั้งสุดท้ายที่ดอกมณฑารพร่วงหล่นลงมาทั้งกิ่งทั้งก้านก็คือวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ จากนั้นก็จะไม่มีดอกมณฑารพ ร่วงหล่นยังมายังโลกมนุษย์อีกเลย หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวเราก็จะคั่วข้าว แล้วก็นำมาถวายพระในวันสำคัญทางพุทธศาสนา ซึ่งต่อมาก็จะมีประเพณีมาลัยข้าวตอก แล้วก็ค่อยๆพัฒนาเป็น ประเพณีที่ ทำเป็นสืบเนื่องกันมาตั้งแต่พ.ศ. 2544 เป็นต้นมา แต่เราซึ่งเป็นคนรุ่นเก่าก็ว่าได้นะคะในตอนนี้เราก็จะ อนุรักษ์ความเป็นดั้งเดิม ของสมัยก่อนๆที่เริ่มทำนะคะ
การแห่มาลัยข้าวตอกเป็นประเพณีดั้งเดิมที่งดงามและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชาวตำบลฟ้าหยาดที่ได้สืบทอดประเพณีในงานบุญมาฆบูชามาช้านานซึ่งชาวพุทธนำเอาข้าวตอกมาสักการะบูชาเพราะข้าวเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นของสูงที่มนุษย์จะขาดไม่ได้และเชื่อกันว่า แรกๆจะใส่พานไว้โปรยเวลาพระสงฆ์เทศนา ต่อมาจึงมีการตกแต่งอย่างสวยงาม พัฒนามาเรื่อยๆ จนเริ่มมีการประกวดประชันกัน มีการฟ้อนรำประกอบขบวน และกลายเป็นประเพณีแห่มาลัยในปัจจุบัน บ้านฟ้าหยาดเป็นชุมชนเดียวที่มีประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก และมาลัยข้าวตอกกลายเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชน และเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยวมาเยือนชุมชน และสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
เมื่อดอกมณฑารพเหี่ยวแห้งลงไปนะครับตามกาลเวลาและก็ร่วงหล่นลงมาในคาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานเนี่ยชาวมหาชนะชัยคิดว่าจะเอาดอก ข้าวที่ทำจาก เม็ดข้าวเปลือกเนี่ยมาทดแทนดอกมณฑารพและมาร้อยเป็นพวงมาลัยเพื่อนำไปถวายพระในวันขึ้น15ค่ำเดือน3ของทุกปี ก็ได้สืบสานประเพณีนั้นมาจนจาก วันเล็กๆจุดเล็กๆของสังคมของหมู่บ้านชุมชนจากการส่งเสริมทั้งของหน่วยราชการและก็ภาคเอกชนในอำเภอมหาชนะชัยเนี่ย ก็ได้ให้การสนับสนุน ซึ่งได้มีร่องรอยแห่งการดำเนินการมาเป็นระยะเวลานาน ถือว่าเป็นประเพณีที่เก่าแก่ปัจจุบัน การแห่มาลัยข้าวตอกถือเป็นงานประเพณีหลักของอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรและก็เป็นแห่งเดียวที่มีการจัดงานประเพณีแบบนี้จนการันตีได้ว่างานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกของอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรเป็นประเพณีแห่งเดียวในโลกครับ
ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกมีความสวยงามอลังการขึ้นทุกปี ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่ชุมชนฟ้าหยาดเพิ่มมากขึ้น เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชน ซึ่งสอดรับนโยบายของรัฐบาล โดยกระทรวงวัฒนธรรมได้มีการขับเคลื่อน Soft Power อย่างเต็มที่ และหนึ่งในนั้นก็คือ โครงการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมที่มีศักยภาพ โดยการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัฒนธรรมไทย ผลิตภัณฑ์ด้านวัฒนธรรมไปสู่ตลาดต่างประเทศ สร้างงานสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจ กระจายรายได้สู่ชุมชนและประเทศได้อย่างต่อเนื่อง
กระทรวงวัฒนธรรมได้มีนโยบายในการส่งเสริมทุนทางวัฒนธรรมที่มีศักยภาพผ่าน 5F ในปี 2566 กระทรวงวัฒนธรรมได้มีการประกาศคัดเลือกให้ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกจังหวัดยโสธรเป็นประเพณีที่ได้ถูกการยกระดับไปสู่ระดับชาติและนานาชาติทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดก็ได้มีส่วนส่งเสริมสนับสนุนโดยการนำทุนทางวัฒนธรรมประเพณีมาจัดแสดงในรูปแบบของการสาธิตการจำหน่ายการพัฒนาต่อยอดให้เป็นในรูปแบบของผลิตภัณฑ์สินค้าและการบริการซึ่งกิจกรรมเหล่านี้มันจะสามารถที่จะส่งเสริมให้เกิดเป็น Soft Power ผ่านการแสดงศิลปะวัฒนธรรมหรือในเรื่องของรูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆก็จะทำให้เกิดการ กระตุ้นหมุนเวียนเศรษฐกิจให้กับพ่อพี่น้องของเราเป็น Soft Power ที่จะสามารถทำให้พ่อพี่น้องของเรานี้มีรายได้มีความสุข
จากพลังศรัทธาอันงดงามแห่งลุ่มแม่น้ำชี ที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาสู่งานศิลปะที่ตระการตา สร้างมูลค่าเพิ่มจากวัฒนธรรมไทย ไปสู่ประเพณีหนึ่งเดียวในโลก นี่จึงเป็นอีก Soft Power ของจังหวัดยโสธร วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ ชมพูนุชแสงสาทีมข่าว NBT TV อีสานรายงานจากจังหวัดยโสธร